ไดมอนด์ฟู้ด นครราชสีมา ตบถึง ห้า เซตทั้งสองทีม สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขัน พี พี ที วี วอลเลย์บอลสโมสรชาย เอสโคล่า ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สนามศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการแข่งขันในวันแรกนะครับ คู่แรก เอ จี เอ็ม เค จากอุซเบกิสถานพบ ไดมอนด์ฟุต วี ซี จากไทย ไดมอนด์ฟุต ของเรืออากาศตรีสมบูรณ์นาคผึ่ง รองแชมป์ไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบ และได้ลงแข่งขันเป็นครั้งแรก ส่งผู้เล่นนำโดย ภูสิทธิ์โพนลิน กิติคุณศรีอุทวงศ์ อเล็กซานเดอร์ นาวาเลตอฟ กันตพัฒน์คูณมี กฤษดานินสวัย อนุชิตภักดีแก้ว ยุทธการบุญรัตน์ ในการแข่งขันเซตแรก ไดมอนด์ฟู้ด ยังเริ่มต้นเกมไม่ได้ และปัญหาในเกมรุกทำให้ เอ จี เอ็ม เค เป็นฝ่ายเอาชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นำไป หนึ่งต่อศูนย์ เซต แต่ในเซตที่สอง ไดมอนด์ฟู้ด เริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีขึ้น ทำเกมรุกได้อย่างเด็ดขาด ก่อนที่จะชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เซตที่สาม ตัวแทนจากไทยยังเล่นได้ดี ออกนำไปตั้งแต่ต้นเกม แต่ว่าในช่วงท้ายเกมผิดพลาดกันเอง เอ จี เอ็ม เค แซงชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ทีมจากอุซเบย์นำไป สองต่อหนึ่ง เซตที่สี่ เกมยังไดมอนด์ฟู้ดเล่นได้แน่นอนกว่า และนิ่งกว่านะครับ เป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เสมอกันอีกรอบ สองต่อสอง เซต เซตที่ห้า เกมสูสีตั้งแต่ช่วงกลางเกม ไดมอนด์ฟู้ด ทำเกมเสิร์ฟได้ดีและเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ สิบห้าต่อสิบสาม นะครับ สรุปผลการแข่งขัน ไดมอนด์ฟู้ด วี ซี จากไทย ชนะ เอ จี เอ็ม เค จากอุซเบกิสถาน สามต่อสอง เซตด้วยคะแนน สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ สิบห้าต่อสิบสาม กันตพัฒน์คุณมีทำแต้มสูงสุดให้กับทีมทำไป ยี่สิบสอง คะแนน รองลงมาก็เป็นภูสิทธิ์โพนลินที่ทำไป สิบแปด คะแนนนะครับ เกมต่อไป ไดมอนด์ฟุตจะลงสนามพบกับ อัน อาร์ บี Sport Club จากกาตาร์นะครับ ในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับ นครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี จากไทยพบคาสมาสปอร์ตคลับจากคูเวตนะครับ นครราชสีมาเจ้าภาพของการแข่งขันและเป็นแชมป์ไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบ ได้ลงแข่งขันในรายการนี้เป็นครั้งที่สาม เกมนี้นาวาอากาศเอกเผด็จศึกวรรณโชติเฮดโค้ชส่งผู้เล่นนำโดยวันชัยทัพวิเศษ ธนัทบำรุงภักดี บุญยฤทธิ์วงทร ฉัตรมงคล ประเกตแก้ว กิติพงศ์ สุขศาลา อมรเทพคนหาร ธนพัฒน์เจริญสุข ในการแข่งขันนะครับ เซตแรกทั้งสองทีมเล่นกันอย่างสูสี แต่โคราชทำเกมรุกได้ดีกว่าในช่วงกลางเกมชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เซตที่สองต้นเกมคาสมาออกตัวได้ดี และทำเกมเสิร์ฟได้ดีขึ้น ทำให้โคราชเริ่มรวน ก่อนที่ทีมจากคูเวตจะเป็นฝ่ายเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง เซต เซตที่สาม เกมของทีมจากคูเวตนะครับยังทำได้ดีอย่างต่อเนื่อง ทั้งเกมเสิร์ฟและเกมรุก รวมไปถึงยังเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คาสมาพลิกกลับมานำ สองต่อหนึ่ง เซต เซตที่สี่ เกมยังสูสีตั้งแต่ต้นเกม แต่ในช่วงท้ายคาสมาทำผิดพลาดกันเอง ทำให้โคราชฮึดกลับมาเอาชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เสมอ สองต่อสอง เซต เซตที่ห้า ทั้งสองทีมออกตัวกันได้ดี แต้มเสมอกันที่ แปดต่อแปด โคราชทำเกมได้ดี ก่อนที่จะนำไป สิบสี่ต่อสิบเอ็ด แต่ทว่าคาสมายังมาตีเสมอ สิบสี่ต่อสิบสี่ แต่สุดท้ายโคราชยังเฉือนชนะไปได้ สิบหกต่อสิบสี่ สรุปผลการแข่งขัน นครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี จากไทยนะครับ ชนะคาสมาสปอร์ตคลับจากคูเวต สามต่อสอง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเก้าต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบหกต่อสิบสี่ นะครับ ธนัทบำรุงภักดีหัวเสาของโคราช ทำแต้มสูงสุดให้กับทีม ทำไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน รองลงมาก็เป็นวันชัยทัพวิเศษนะครับ กัปตันทีม ทำไป สิบแปด คะแนน ซึ่งนัดต่อไปนะครับ นครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ก็จะลงสนามพบกับ ซาวแกสคลับนะครับ จากอิรักนะครับ ในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลก็สามารถชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอล ทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ